เขาคนนี้รักคุณมากๆ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อย The Sun นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู 6 ดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟ 7 เหรียญ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ แล้วก็ The Hermit พลังงานของคนราศีกันนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุลม คนธาตุดิน เป็นคนที่มีความสดใส ร่าเริงนะคะ มองโลกในแง่ดี มีกำลังใจที่ดี ในขณะเดียวกันก็รักสันโดษนะคะ โลกส่วนตัวสูง เป็นคนที่เข้าสังคมได้ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ก็มีเส้นกั้นของความเป็นส่วนตัว ถ้าเลือกได้ก็ชอบที่จะอยู่ตามลำพังทำอะไรเองมากกว่า เป็นคนที่มีความรู้ อาจจะเป็นคนที่มีปริญญาหลายใบด้วยนะคะ ขยันตั้งหน้าตั้งตาทำงาน เรียนรู้ ฝึกฝน พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ แล้วก็เป็นคนที่นำพาตัวเองผ่านพ้นทุกสถานการณ์ที่ยุ่งยาก แม้ว่าชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ แต่ว่าสามารถนำพาชีวิตของตัวเองนะคะ มาจนถึงจุดนี้ได้นะคะ ก้าวผ่านมาจนถึงจุดนี้ได้ เพราะว่าความสามารถ ความขยัน การเรียนรู้ การไม่หยุดพัฒนาตัวเองของคุณนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่รักคุณมากๆ เขาจะเป็นใครนะคะ ใครที่รักคุณมากๆ ขอไพ่บอกที 6 ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ The Magician นะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก 7 ดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม แล้วก็1ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุลม ราศีพฤษภนะคะที่ขึ้นมา ใจดีใจเย็นนิ่งๆนะคะ หัวโบราณหน่อยๆ ไม่ชอบออกนอกกรอบนะคะ เป็นคนที่มีระเบียบเป็นของตัวเอง ทำงานเก่ง ไม่ค่อยไว้ใจใคร ไม่ค่อยชอบเข้าสังคม ต่อสู้ฝ่าฟันเรียนรู้มาด้วยความสามารถของตัวเองนะคะ บุคลิกของคุณกับเขาไม่ค่อยต่างกันมาก รักสันโดษเหมือนกันทั้งคู่ แล้วก็ต่อสู้ฝ่าฟันมาด้วยความสามารถของตัวเองทั้งคู่ แต่คุณจะมีความร่าเริงสดใสมากกว่าเขา เขาจะเป็นคนที่มีความเก็บตัวแล้วก็มีความลับนะคะ ไม่ค่อยบอกให้ใคร เป็นคนเพื่อนน้อยหรือว่าแทบจะไม่มีเพื่อนเลยนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงรักคุณมากๆนะคะ ทำไมคนคนนี้เขาถึงรักคุณมากๆ เพราะอะไร พลังงานที่ขึ้นมาอายุของคุณกับเขาน่าจะไล่เลี่ยกันมากๆนะคะ ทำไมเขาถึงรักคุณมากๆ แฮงแมนนะคะ มีความคาราคาซังกันเกิดขึ้นนะคะ ควีนถือไม้นะคะ มุ่งมั่นตั้งใจ เอาจริงเอาจังเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตนะคะ แต่ไม่ค่อยแสดงออก ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกเรื่องราวมาด้วยกันนะคะ พลังงานของ Judgment เนาะ เป็นเหมือนบททดสอบของชีวิตนะคะ กงกรรมกงเกวียนทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ต่างคนต่างเรียนรู้กันมาจนรู้นิสัยกันและกันถ่องแท้มากๆแล้วนั่นเองนะคะ ควีนถือดาบนะคะ ชัดเจนจริงใจเด็ดขาด ซื่อสัตย์ซื่อตรงมั่นคงมากๆนะคะ The Chariot ต่อสู้ฝ่าฟัน ไม่ยอมแพ้ ไม่ถอดใจ สิ่งที่เขาชอบในตัวคุณก็คือความเข้มแข็ง ความอดทน ความจริงใจนะคะ เป็นคนที่ไม่เสแสร้ง ไม่โกหก จริงจังกับชีวิต รู้สึกแบบไหนก็คือแสดงออกมานะคะ แม้ไม่พูดออกมาตรงๆ แต่ก็สามารถสื่อให้เห็นได้ผ่านการกระทำนะคะ ผ่านสายตานั่นเองนะคะ แม้ว่าจะมีความต่างกัน แต่ก็เป็นความต่างที่สามารถเติมเต็มแล้วก็ยอมรับในกันและกันได้นะคะ พลังงานที่ขึ้นมาหากว่าคุณคบคุณคุยกับใครเป็นพลังงานของหนุ่มใหญ่สาวใหญ่ทั้งคู่ ต่างคนต่างมีความเป็นตัวของตัวเอง มีความอินดี้ มีแนวทางเป็นของตัวเอง เงียบๆนิ่งๆนะคะ ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใคร แต่เป็นคนที่มีความจริงใจ มีความตั้งใจเหมือนกันทั้งคู่ ไม่พูดมากเหมือนกันทั้งคู่ แต่ก็สามารถรับรู้ได้ด้วยการกระทำ ด้วยการแสดงออก ด้วยสายตาที่มีให้กันและกันนั่นเองนะคะ แม้ว่าเขาจะไม่บอกว่ารักกับคุณ แต่คุณก็สามารถรับรู้ได้ว่าเขารักคุณ เขามั่นคง เขาจริงจังกับคุณมากมายขนาดไหน แม้ว่าจะมีความต่างหรือว่าความห่างไกลเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา พลังงานของคนคนนี้ก็คือยังคงรักมั่นคง แล้วก็รักคุณเพียงคนเดียวนั่นเอง ความรักที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ได้หวือหวามากนัก แต่ว่าเป็นความรักที่หนักแน่นฝังรากลึกระหว่างคุณแล้วก็เขามากๆนะคะ